สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับผม นี่สิมาจัดเมนูแกงปลาครับพี่น้อง แกงปลาใส่น้ำมันส้มครับพี่น้องนี่ครับปลาเป็ด มานี่จัดแกงเบิดเลยครับพี่น้อง แกงแบบเป็นโตงสีเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม ก็มีหน่อไม้ส้มครับผมแล้วก็มีปลาแล้วก็ ข่าตะไคร้ หอมปลากีตู เหมือนสิแกงซดน้ำร้อนๆครับพี่น้อง สีร้อนบ่ช่วงนี้ <laughs> สดน้ำเย็นน้ำนั่นครับพี่น้องมันร่มหนาว เอาพี่น้องขึ้นเตากันครับบัดนี้ เมนูง่ายๆนี่ครับแกงปลานี่สุดยอดครับ ผมนี่มักสดน้ำจัง โล่งดีครับพี่น้องโกกๆเลย อ่าพี่น้องใส่เครื่องครับ เครื่องลงไป ใส่เกลือครับ เรียบร้อยแล้วรอน้ำเดือดใส่ปลาใส่หน่อไม้ส้ม เอาครับหม้อเดือดแล้วใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้องลงไปเลย นี่ ปิดไว้เดือดอีกรอบใส่ปลาครับ เอาครับพี่น้องใส่ปลาได้บัดที่นี่ ลงไปเลยครับนี่ บับ ใส่น้ำปลาแดกน้ำพี่น้อง นี่แหละครับผม ปิดฝาครับ ใส่ผงนัวครับพี่น้องมาเนี่ย เอาผงนัวลงไป บ่อยากออกกันไหนครับ หาใกล้ได้ที่แล้วครับพี่น้อง ใกล้ได้ซีมกันแล้ว ใส่ผักครับพี่น้องมัน <coughs> ใส่ผักลงไป บุบ นี่ใบมะกรูดนะพี่น้องจังหอม โอ้ย สุดยอดพี่น้อง <coughs> เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ <coughs> พี่น้องเบิ่ง ควันทวนๆเลย ปลาแกงแบบเป็นโตเลยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห สุดๆแล้วมันนี่ ซิมก่อนครับพี่น้อง <coughs> สุดยอดเป๊ะลงโตครับแซ่บแล้วไปขึ้นจานกันครับบัดนี้ มาพี่น้องบัดที่นี่กินเป็นทางการนะครับพี่น้องโอ้นี่ครับ แกงปลา เด็ดๆเลยครับพี่น้อง โอ้หอม หอมน้ำส้ม ช่วงนี้ก็ เข่าเข่ากับคงกับเข่าเย็นเร็วครับพี่น้อง ล่ม ปลาย่ำนี่ยังไข่อยู่ด้วยพี่น้องไข่ ปลาลงย่ำ เจียวเจียวพริกดิบคุยครับ สุดยอด อืมปลาดุก ต้องเปล่ากินพี่น้องมันสิเย็นก่อน เด็ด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  หืม ยอดครับคุยเจียว ลม <coughs> ลมแห้งครับ อ่า <coughs> มีแห้งครับ สดร้อน สดพริกน้ำ ยอดดีครับ ตั้งแต่มันสิ เย็นเร็วครับ สุดยอด มาตัวไหม เนื้อปลาเด้งๆ ยอด เด็ดเด็ดเลยครับ เนื้อจูเจียว ส่วนพริกครับ แซ่บครับ พี่น้องล่ม ยอดเลย ลมทางมาตลบาด อืมจับจับ สุดยอด หมูแดงไต ผักได้บัดนี้ โอ้ เบิดกูย่างมาเนี่ย เริ่มเผ็ดแล้วครับบัดนี้ สุดยอดครับ เผ็ดตะไน เดี๋ยว เริ่มเผ็ดแล้วครับพริกพอแล้ว <coughs> กดน้ำมันส้มก่อน นะ พริกเนี่ย เบิดครับพี่น้อง เกลี้ยงเกลี้ยง ขอกินน้ำก่อนครับ เผ็ด โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแสบครับพี่น้อง สุดยอด <coughs> กะมื้อนี้จัดเมนู แกงปลาใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง โอ้ย ก็ลำบากครับเผ็ด <coughs> กะ จังไดก็ต้องลาไปก่อนครับพี่น้องกะอย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจช่องหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับจังบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกะถารุ่นถาเบิ่งครับมื้อนี้ ลาไปก่อนครับพี่น้องเผ็ดหลาย <laughs> สวัสดีครับ